สุดซอย มุ่งฟอกโทษความผิดทั้งหมดให้ระดับแกนนำ และผู้สั่งการของทุกสีทุกกลุ่ม โดยมีเป้าหมายแอบแฝงที่แท้จริงก็คือ เพื่อให้นักโทษหนีคุกทักษิณได้กลับบ้านอย่างเท่ๆ ทั้งสองฉบับดังกล่าวแม้จะเป็นข่าวคราวว่าเกิดความขัดแย้งกันเองในหมู่พวกของคนเสนอ หรือนักโทษหนีคุกทักษิณสนับสนุนฉบับนั้นฉบับนี้ก็ตาม ขออย่าได้หลงเชื่อเป็นอันขาดเพราะ มันเป็นลูกเล่นให้คนสับสนเท่านั้น และมันเป็น ลูกเล่นของการสับขาหลอกให้คนหลงเชื่อเท่านั้นว่า ไม่เกี่ยวกับนักโทษหนีคุกทักษิณ ที่จะได้อานิสงส์จากกฎหมายปลองดองดังกล่าวเพราะในที่สุด มันก็จะเอาทั้งสองฉบับเข้ามารวมกัน ในขั้นการแปลยติในสภา เมื่อมีการพิจารณากฎหมายดังกล่าว มันก็แค่สันดานของคนตลบตะแลงเท่านั้นเห็นด้วยไหมครับ ที่หลอกลวงคนอื่นจนเคยตัว และตัวมันเองก็พลอยหลงเชื่อคำหลอกลวงนั้นไปด้วยว่าเป็นจริงตามนั้น ก็เพราะบ้านเมืองมีคนอย่างนี้เข้ามาเป็นผู้บริหาร เข้ามาเป็นผู้ออกกฎหมายในสภาบ้านเมืองทุกวันจึงเป็นอย่างนี้ เลอะเทอะวุ่นวายไปหมดและตราบใดที่บ้านเมืองยังมีคนอย่างนี้ถืออำนาจก็จะลุแก่อำนาจยิ่งขึ้นทุกวัน ในสมองของคนพวกนี้ มีแต่เรื่องของตัวเองเท่านั้น ว่าจะได้อะไรเพิ่มขึ้นหรือ เรื่องของคนอื่นไม่ใช่ธุระ ไหนๆก็ร่างกฎหมายปลองดองฉบับครึ่งซอยฉบับสุดซอยอย่างว่าแล้ว วันนี้ขอนำร่างกฎหมายฉบับปิดซอย ดีไหมครับเสนอสภาประชาชนหน้าที่นี้เป็นตัวอย่างขึ้นมาเสนอบ้าง และการเสนอร่างกฎหมายปลองดองฉบับปิดซอยดังกล่าวนี้ จะส่งไปให้ประธานรัฐสภา ในขณะนี้เพื่อบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมพิจารณาก็คาดว่าคงจะ ไม่รับพิจารณาแน่นอน เพราะฉะนั้น จึงเสนอร่างกฎหมายปรองดองฉบับปิดซอยนี้เข้าสู่วาระการประชุมและการพิจารณาของสภาประชาชนก็แล้วกัน เพื่อตัดสินว่า จะประกาศใช้เป็นกฎหมายบังคับใช้ต่อไปหรือไม่ เพราะฉะนั้นที่นี่คือสภาประชาชนใช่ไหมครับ งั้นบทความนี้เสนอต่อท่านว่าท่านเห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้หรือไม่นะครับ หลักการเราบอกแล้วใช่ไหมครับคนผิดต้อง ถูกลงโทษ คนถูกต้อง ได้รับการคุ้มครองหลักเกณฑ์นิติรัฐนิติธรรมนะครับ เพราะหลักเกณฑ์นี้จะถือหลักเกณฑ์นิติรัฐนิติธรรม มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับหลักการและเหตุผล เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าบ้านเมืองในเวลานี้ตกอยู่ภายใต้ภาวะวิกฤตอย่างสุดๆทุกด้าน จากการบริหารราชการแผ่นดินและการออกกฎหมายที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนและพวกพ้องมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมของประชาชน ผู้คนในสังคมเกิดความแตกแยกกันอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนภายใต้การใช้อำนาจรัฐที่ไร้นิติรัฐนิติธรรม คุณธรรมและศีลธรรมอันดีงาม จากนักการเมืองทุรชน ต่อไปนี้คนไม่ดีที่ไปเป็นนักการเมืองเราจะเรียกว่านักการเมืองทุรชน เพราะเกินไปไหมครับ ระหว่างนักการเมืองทุรชนกับนักการเมืองขี้โกง อันไหนสะใจกว่ากันครับ นักการเมืองขี้โกงสะใจกว่าใช่ไหมครับ แต่ในนี้จะเขียนด้วยความสุภาพ โดยเฉพาะ ครอบครัวของนักการเมืองทุรชนที่เหิมเกริมลุแก่อำนาจ ดำเนินการทุกอย่าง ในการแทรกแซงทุกองค์กรของรัฐเพื่อรวบอำนาจรัฐให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างไม่กลัวฟ้าดิน ความปลองดองที่นักการเมือง ทุรชนเหล่านี้พยายามอ้าง ไม่ใช่เรื่องความปลองดองตามความหมายที่ถูกต้องตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน เพราะความหมายที่แท้จริงก็คือ การทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ให้เป็นสิ่งถูกต้อง ด้วยวิธีการควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายและเอาคนดีมาปกครองบ้านเมืองไม่ใช่เอาคนผิดมากอดคอกันกับคนถูกเอาคนทุจริตมารวมกับคนสุจริตในการบริหารประเทศ เพราะฉะนั้น จึงเห็นสมควรออกกฎหมายดังนี้ มาตรา1ฟังนะครับมาตรา1กฎหมายฉบับนี้ชื่อว่า พระราชบัญญัติปรองดองฉบับปิดซอย และให้มีผลบังคับใช้นับตั้งแต่วันประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา มาตรา2ครอบครัวนักการเมืองทุรชนและนักการเมืองทุรชน ทุกคน ทั้งในฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ ในวงเล็บตามบัญชีรายชื่อที่แนบ จะมีรายชื่อแนบนะครับซึ่ง เป็นภาระของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่ารายชื่อแนบมีใครบ้างนะครับ มาตรา2ก็บอกว่าครอบครัวนักการเมืองทุรชนและนักการเมืองทุรชนทุกคนทั้งในฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติตามบัญชีรายชื่อที่แนบ ให้มีการควบคุมตัว เพราะฉะนั้นนักการเมืองทำถูกไม่ต้องเดือดร้อนใช่ไหมครับ อันนี้พูดถึงครอบครัวนักการเมืองทุรชนและนักการเมืองทุรชน ก็หมายถึงครอบครัวนักการเมืองที่ทำผิด กับนักการเมืองที่ทำผิดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนักการเมืองที่ทำดีอย่าเดือดร้อนถูกไหมครับ มาตรา2จะบอกว่าให้มีการควบคุมตัว เพื่อทำการสอบสวนลงโทษและยึดทรัพย์ที่ได้มาโดยไม่สุจริต เพราะนักการเมืองรวยมากแต่ไม่รู้ว่าเงินมาจากไหนใช่ไหมครับ ให้มีการควบคุมตัวเพื่อการสอบสวนลงโทษและยึดทรัพย์ที่ได้มาโดยไม่สุจริต และลงโทษอย่างหนักตามกฎหมายอาญาและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง เห็นด้วยไหมครับยึดทรัพย์นักการเมือง แล้วก็มีการแปรยติจากผู้รู้เสริมเข้ามาบอกว่าการยึดทรัพย์นักการเมืองอันดับที่หนึ่ง ถ้าพี่น้องสามารถที่จะใช้สภาประชาชนดำเนินการได้หนึ่ง อายัดทรัพย์ของนักการเมืองไว้ทั้งหมดเลย อันที่สองบอกว่า ให้นักการเมืองที่เป็นเจ้าของทรัพย์ มาแสดงพิสูจน์ และบอกว่าได้เสียภาษีถูกต้องหรือไม่ถ้าแสดงไม่ได้ ให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นของแผ่นดิน และให้สิทธิพี่น้องประชาชนที่ทราบว่านักการเมืองเหล่านี้ มีทรัพย์สินที่ไหนถ้ามีการแจ้งแล้วสามารถยึดทรัพย์ได้ ให้รางวัลพี่น้องประชาชน 25% ไม่ต้องเสียภาษี เพราะฉะนั้นนี่คือมาตรา2เห็นด้วยไหมครับ มาตรา3ห้ามมิให้วงศาคณาญาติและครอบครัวนักการเมืองทุรชน และนักการเมืองทุรชนทุกคนตามบัญชีรายชื่อที่แนบ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองตลอดชีวิต ไม่ใช่5 ปีนะครับตลอดชีวิต ผู้ใดไม่ปฏิบัติตาม และถูกจับได้ ให้ลงโทษจำคุกตลอดชีวิต เห็นด้วยไหมครับ หรือว่าจะให้ประหารชีวิตครับ เพิ่มให้อีกเลยประหารชีวิต มาตรา4ประชาชนที่หลงผิดประชาชนที่หลงผิดนะครับ การชุมนุมของประชาชนเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์แต่มีคนกลุ่มหนึ่งอาจจะหลงผิดเพราะ พญามารมันอำนาจมาก ใช้สื่อทุกอย่างใช้กระบอกเสียงทุกอย่างทำให้คนหลงเชื่อ ประชาชนที่ หลงผิดเชื่อฟังและกระทำตามคำสั่งหรือคำหลอกลวงด้วยอามิสสินจ้างจากนักการเมืองทุรชน จนเกิดความเสียหายต่อส่วนรวม ไม่ว่าการกระทำนั้นจะเกิดทางวาจาและทางกายจนเป็นอันตรายเกิดความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น ให้ลงโทษตามกฎหมายบัญญัติและผู้ใดสำนึกผิดและรับสารภาพ ให้พิจารณาลดโทษตามควรแก่กรณี ถ้าคนหลงผิดเขาสำนึกผิด จะลดโทษให้ไหมครับ เห็นด้วยไหมครับ มีผู้แปรยติเพิ่มเติมมาตรานี้บอกว่า คนที่ทำให้ประชาชนหลงเชื่อ มีใครบ้างหนึ่ง โพจันไลใช่ไหมครับ สองใครครับ ใครครับ สื่อรับจ้างใช่ไหมครับ อันที่สามใครครับ นักการเมืองนักวิชาการขายตัวใช่ไหมครับ เมื่อไหร่ที่ความเข้าใจผิดเกิดจากโพ เกิดจากนักวิชาการขายตัวเกิดจากสื่อ ให้ลงโทษโพ นักวิชาการและสื่อเหล่านั้น เพิ่มขึ้นตามควรแก่กรณี เห็นด้วยไหมครับ เพราะไปทำให้คนเข้าใจผิดถูกไหมครับ ในมาตรา 5เจ้าหน้าที่ของรัฐคนใดกระทำตนในการรับใช้ นักการเมืองทุรชน หรือครอบครัวนักการเมืองทุรชนมาตรา 5เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐ ในทางที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเลือกปฏิบัติในทางที่จะเป็นประโยชน์ตน และเป็นประโยชน์ของนักการเมืองทุรชนจนเกิดความไม่เป็นธรรมไม่เที่ยงตรงตามที่ควรจะเป็น ให้ปลดออกจากราชการและลงโทษอย่างหนัก เห็นด้วยไหมครับสภาประชาชน มาตรา 6ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกฝ่าย ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการติดตามจับกุม นักโทษหนีคุกอยู่ในต่างประเทศขณะนี้ ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้ในกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อนำตัวกลับมาลงโทษให้ได้ ผู้ใดละเลยไม่ปฏิบัติตาม ให้สอบสวนลงโทษฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เห็นด้วยไหมครับ มีหมายเหตุตอนท้ายเล็กน้อยนะครับบอกว่า หมายเหตุ กฎหมายปรองดองฉบับปิดซอยนี้ ถ้าสภาประชาชน เห็นชอบ และให้ประกาศใช้ ให้ดำเนินการทันทีหลังการ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาและให้คงกฎหมายปรองดองฉบับปิดซอยนี้ไว้ไม่ต่ำกว่า5 ปี เห็นด้วยไหมครับ หรือว่าจะให้มีกฎหมายนี้ตลอดไปเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกฎหมายปรองดองฉบับปิดซอยฉบับประชาชนและฉบับที่จะจัดการกับนักการเมืองครอบครัวนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐที่ไปรับใช้นักการเมืองทุรชน เพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายนี้ผ่านสภาประชาชนได้ ประเทศชาติรอดไหมครับ ประเทศชาติพ้นวิกฤตไหมครับ ประเทศชาติจะมีโอกาสฟื้นฟูได้อย่างมั่นคงไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่สร้างปัญหากับบ้านเมืองตอนนี้คือ นักการเมืองบ้าอำนาจและไร้สมองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่มารวมพลังกันทั้งลงชื่อปฏิเสธอำนาจศาลโลกทั้งช่วยกันปกป้องศาลรัฐธรรมนูญและช่วยกันหยุดประชาธิปไตยสามาน เรากำลังช่วยกันจัดการนักการเมืองทุรชนที่เป็นภัยต่อชาติบ้านเมืองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เรา พูดพร้อมๆกันและเชิญชวนพี่น้องมาช่วยกันว่าพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ สู้ไหมครับ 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 ศัตรูของประเทศชาติคือใครครับนักการเมืองครับขอบคุณครับ